ที่นำเข้าส่วนมากมาจากไทย แต่ในช่วงหลังเริ่มมีประเทศเวียดนามและจีนเข้ามาขยายตลาดมากขึ้น ลาวเป็นประเทศที่ตั้งอยู่แหลมอินโดจีนของทวีปเอเชีย ทิศเหนือติดต่อกับประเทศจีน ทิศใต้ติดต่อกับประเทศกัมพูชา ทิศตะวันออกติดกับประเทศเวียดนาม ทิศตะวันตกติดต่อกับประเทศไทยและประเทศพม่า ภูมิประเทศมีรูปร่างคล้ายกับดอกบัวบาน โดยมีนครเวียงจันทร์เป็นเมืองหลวง โดยมีรัฐบาลปกครองด้วยรัฐธรรมนูญ กฎหมาย โดยมีประชากรหลายชนเผ่า คนลาวส่วนมากนับถือศาสนาพุทธ โดยมีพระธาตุหลวงเวียงจันทร์เป็นที่สักการะบูชาของชาวลาวทั้งชาติ โดยทุกปีเมื่อถึงเดือน 12 หรือเดือนพฤศจิกายน ก็จะมีงานประเพณีที่พระธาตุหลวงแห่งนี้ นอกจากนี้ยังมีเมืองหลวงพระบาง เป็นมรดกโลกอีกด้วย
เพิ่นลำแพนและแฟนลำเฮินสุขใจเหลือเกินคอนบ้านเอิญเพื่อนมิตรทั้งหลายเพื่อนลาวน้อยหนุ่มยิงซ้ายเพื่อนลาวน้อยหนุ่มยิงซ้ายขอให้โชคดีปีใหม่เวียนมา